กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดในงาน Food and Fish at พังงา พบกับปลากระพงสามน้ำสดๆ ละลานตากับอาหารทะเลช็อปสินค้าธงฟ้าของดีราคาประหยัด และทับสินค้าอีกมากมาย รวมถึงผลไม้ตามฤดูกาล ชมการแสดงจากหญิงทิติการ บิวกัลยาณี และอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ชิมอาหารรสเด็ดจากเชฟชื่อดัง ลดแล้วเราลดอีกกับสินค้าดีราคาถูกในช่วงนาทีทอง พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงานเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกวัน ห้ามพลาดมาเจอในงาน Food and Fish at พังงา ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ ณ บริเวณศาลากลางพังงาหลังเก่า จัดโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์